ตัวนี้ลูกค้าให้โจทย์มานะคะ บอกว่าอยากได้กระโปรง A นิดๆแล้วก็ทวิตทั้งสองด้านที่ไม่อยากได้ทวิตตรงกลาง ไม่อยากได้ทวิตข้าง อยากได้ทวิตทั้งสองด้านเลยนะคะอันนี้นะ ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นผ้าผ้าพันอินโดนะคะ ก็เลือกสีแดงมานะ สีแดงแล้วก็ทวิตทั้งสองด้านนะคะ ตัวนี้นะทำเสร็จแล้วใครที่สั่งตัวนี้มารอรับได้เลยนะคะ ส่วนผ้าลาย บัวสวรรค์เนี่ยยังมีหลายสีเลย เดี๋ยวชมสีท้ายคลิปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มีบัวสวรรค์สีดำ สีส้ม สีเขียว สีแดง ฟ้าอมเขียว สีน้ำเงิน สีเขียว ไมโล